พี่เฟิร์นพูดกับหนู
อันนี้นะคะเราก็ทำการลอกออกนะคะ ทุกคน อันนี้ก็มาแบบครึ่งหน้าแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับช่อง Anitha Channel อีกแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมีสูตรดีๆในการมาร์กหน้าทำให้หน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนนะคะสำหรับสูตรนี้ง่ายๆมากเลยค่ะทุกคน แค่มี1ซองนะคะ1ซองนั่นก็คือ ก็จะช่วยเรื่องของความขาว หน้าสว่างนะคะเพิ่มความสว่างให้แก่ใบหน้าทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื่น แจ่มใสนะคะ แล้วก็ใบหน้าของเราเนี่ยไม่หมองคล้ำนะคะ ทุกคนสูตรนี้นะคะเฟิร์นก็ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ทุกคนเชื่อไหมคะ1ซองนะคะ ไม่ใช่แค่ 2-3 ครั้งค่ะ 4 ครั้งแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ทุกคนเหลือนิดนึงเดี๋ยวเฟิร์นจะใช้ซองที่เฟิร์นแกะไว้นะคะแล้วอีกซองนึงเดี๋ยวค่อยมาดูกัน สูตรนี้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ มี1แก้วแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำผงค่ะ ผงที่ใช้นั่นก็คือ 24K นั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรมาร์กหน้าที่แบบง่ายมากๆสำหรับคนที่แบบมีปัญหาเรื่องเวลานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เฟิร์นก็ค่อนข้างที่จะทำงานหนักอยู่เหมือนกันนะคะเฟิร์นก็จะมาร์กหน้าให้ทุกคนดูว่าสูตรนี้มันดีจริงๆ แล้วก็มันประหยัดเวลามากๆเลยนะคะ นี่เลย เป็นผงแบบนี้เลยค่ะทุกคน เฟิร์นก็จะใช้แค่1จึงนะคะ ต่อไปนะคะ เฟิร์นก็จะใช้เป็นน้ำสเปรย์ห้อยนาง ห้อยสี โอ้ น้ำสเปรย์ห้อยสีค่ะทุกคน หรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้ำเปล่าได้เลยนะคะ อันนี้จะหมดขวดแล้วค่ะ แล้วแต่ทุกคนได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ลงไปค่ะ ทุกคนคือน้องจะเปลี่ยนสีนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ช้อนค่ะ คนค่ะ คนค่ะ น้องก็จะมีออกแบบสีทองนะคะ ทุกคน แบบน่าใช้มาก แล้วก็เนื้อแบบละเอียดมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเติมน้ำอีก1จึงนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเฟิร์นก็จะคนค่ะ โอเค น่าจะได้แล้วค่ะ ให้น้องละลายนะคะ หลังจากนั้นเฟิร์นก็จะไปล้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นไปล้างหน้าแป๊บนึงนะคะทุกคน เฟิร์นก็ได้ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเลย สูตรง่ายๆนะคะ เฟิร์นก็จะใช้น้อง ส่วนผสมแค่2อย่างแค่มีน้ำแล้วก็มีผงก็สามารถมาร์กหน้าได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเฟิร์นล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทาไปได้เลยค่ะทุกคน นี่ ง่ายมากๆเลย ช่วงนี้นะคะเฟิร์นค่อนข้างจะทำงานหนักอยู่นะคะทุกคนไม่ได้แวะมาทักทายทุกคนเลยนะคะ นี่ ทำงานหนักแค่ไหนก็อย่าลืมมาร์กหน้านะคะทุกคนเราจะหน้าโทรมกันไม่ได้ นี่เลยค่ะ เราก็ทาไปเลยค่ะ ทาให้ทั่วบริเวณใบหน้านะคะทุกคน นี่เลย นี่นะคะเราก็นวดไปได้เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมดแก้วนะคะทุกคน ใส่แค่นิดนึงก็สามารถใช้ได้แล้วทั่วบริเวณใบหน้าของเราแล้วนะคะ สูตรนี้ช่วยเรื่องความขาวโดยเฉพาะเลยค่ะทุกคน ขาวเนียนกระจ่างใสแล้วก็ลดริ้วรอยจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ สูตรนี้ไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยหมองคล้ำในระหว่างวันนะคะ ทิ้งไว้สัก 15 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาลอกออกกันค่ะ นี่ง่ายมากๆค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเฟิร์นก็จะทิ้งไว้สัก 15 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเฟิร์นก็จะมาลอกออกให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง สูตรง่ายๆในการมาร์กหน้านะคะ อันนี้ก็คือ 24K มาร์กทองคำนั่นเอง 1 ซองนะคะ 25 บาทหรือว่ามันมีโปรอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวลองไปหาซื้อกันดูนะคะ น้องเนี่ยมีโปรอยู่นะ นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเฟิร์นจะให้ดูถึงความแบบเนื้อของน้องคือแบบละเอียดมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นรอสัก 15 นาทีแล้วมาเจอกันค่ะ เราก็รอให้แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าหน้าเนี่ยตึงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะทำการลอกหน้าให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือชื่ออะไรคะ
น้องเอมี่ค่ะ
น้องแอมมี่นะคะ เป็นผู้มาร่วมสนับสนุนในวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ หน้าของเราเนี่ยก็จะมีความที่แบบ ลอกได้เลย
เอมี่เกะเต็ม
ของน้องก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ
เอขอจับหน่อย
แอมมี่แกะด้านนี้ได้เลยค่ะ
เกะได้
ได้ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ
เกะตรง
นี่ก็จะออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลยค่ะทุกคน แอมมี่แกะฝั่งนี้ได้เลย
เกะ ระวัง
นี่นะคะ เราก็จะช่วยแกะกัน เดี๋ยวพี่เฟิร์นทำให้ดูนะ ไหนคะแอมมี่ นี่ไง มันมีอยู่เนี่ย มันแกะได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะแกะให้ทุกคนดูนะคะ มันก็จะมีความแบบขาวขึ้นนะคะ
ขาวขึ้นแล้วมัน
บริเวณจมูก
ขาวมากเลยนะคะ
ใช่ แล้วมีความกระจ่างใสมากๆเลยนะคะ
ทำทุกวันเลยนะคะพี่เฟิร์น
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะทุกคนสามารถทำได้เลยนะคะ สามารถทำได้ทุกๆวันเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ไปซื้อจากที่ไหนนะ
อันนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ใน TikTok Shop ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเฟิร์นก็จะ เห็นหรือยังคะทุกคนมันจะลอกออกมาเป็นแผ่นเลยนะคะ คือขนาดน้องตัวเล็กๆอ่ะยังลอกแบบง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะน้องเนี่ยจะแบบออกเป็นแผ่นเลยใช่ไหมแอมมี่
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะคะ คือแบบลอกง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วราคาย่อมเยามากแค่ 25 บาทเองนะคะ
ว้าย
1ซองสามารถใช้ได้ 3-4 ครั้งได้เลย นี่นะคะ
ผู้ชายใช้ได้ไหมคะ
ผู้ชายก็สามารถใช้ได้ค่ะ แล้วก็ผู้หญิงก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาหน้าหมองคล้ำหน้าแก่นะคะ หรือไม่ก็คือหน้าที่มีความโทรมมากๆนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้คือง่ายมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะ
ไปซื้อในแอป TikTok นะคะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่เรานะคะลอกออกทั่วใบหน้าแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ไปล้างหน้าค่ะ ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็เราก็เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนของการมาร์กนะคะ แล้วก็ไปลงครีมบำรุงได้เลย ใช่ไหมคะน้องเอมมี่
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย